สวัสดีครับทุกคนผมประกาศิตจาก What Car Thailand ครับวันนี้ครับเราอยู่กับรถยนต์นะครับสัญชาติเกาหลีมาแล้วนะครับ The New Kia Carnival เจ็ด ที่นั่ง ตัวที่อยู่กับผมรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น Luxury นะแต่เขามีอีกรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Premium ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับในตระกูล Carnival ของเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรไม่ว่าจะเป็นข้างนอกข้างในวันนี้ก็เป็นการพรีวิวเล็กๆนะครับนำทุกคนเนี่ยมาทำความรู้จักกับตัว Kia Carnival รุ่นใหม่ตัวนี้ครับเครื่องยนต์สำหรับตัวนี้นะครับก็มาแบบเครื่องยนต์ไฮบริดแล้วนะเพราะว่ารุ่นของเขาเนี่ยเป็น HEV เจ็ด Luxury นะครับก็มาพร้อมเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับแบตเตอรี่นะครับลิเธียมไอออนเนี่ยมาลูกใหญ่ๆเลยนะ ห้าสิบสี่ กิโลวัตต์แล้วก็แรงม้ารวมนะครับของเขาเนี่ยที่ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์เนี่ยก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้านะครับ แรงบิดเนี่ย สามร้อยหกสิบเจ็ด นิวตันเมตรก็ถือว่าตอบสนองได้ดีทีเดียวนะครับแล้วก็ทางค่ายเนี่ยเขาเคลมมานะใน Eco Sticker เนี่ย ขับแบบผสมนะครับก็คือในเมืองนอกเมืองเนี่ยสามารถ กินอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเนี่ยได้ สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองเรามาดูกันภาพรวมนะครับสำหรับ Kia Carnival ซึ่งเป็นรถ เอ็ม พี วี เขาบอกว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี Sport แบบ แนว เอส ยู วี นะ ด้านหน้าเนี่ยกระจังเนี่ยผมว่ามันดูสวยงามนะลงตัวกว่ารุ่นก่อนหน้านะครับด้วยดีไซน์ที่เขาออกแบบมาที่เรียกว่า Tiger Nose เนี่ยก็คือจมูกของเสือเนี่ยเออก็ดูลงตัวดีทีเดียวครับไม่ว่าจะมาในเรื่องของ pattern grille นะครับที่มาเป็นตัวที่เป็นโครเมียมออกรมดำนะ ก็ไม่ได้ทำให้รถเนี่ยมีความเขาเรียกอะไรมีความมีมิติมากเกินไปแต่ยังได้ความกลมกลืนระหว่างตัวกระจังหน้าใหญ่ๆแบบนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์ของเขาเนี่ยล้อมากับตัว แอล อี ดี นะครับ Daytime Running Light ที่เป็นเรียกว่าตัว Star Map Lighting นะครับก็เป็นตัวยาวๆอย่างนี้นะครับตั้งแต่ตัวกระจังหน้ามาจนถึงตัวบัมเปอร์ขอบข้าง นะครับก็เหมือนตัวเป็นตาของไทเกอร์นั่นเองนะก็ดูสวยทีเดียวครับ แล้วก็ตัวไฟเนี่ยเป็น แอล อี ดี Projector นะมาด้วยกันสี่โคมนะครับตัวนี้ระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ยมาครบแล้วนะก็เป็นระบบเปิดปิดไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัตินะครับสำหรับตัวนี้ บัมเปอร์ด้านหน้านะครับก็ออกแบบมาเนี่ยเข้ากันดูลงตัว ผมชอบนะที่เป็น generation นี้นะครับเนี่ยแล้วก็มาถึงขอบชายด้านล่างเนี่ยเล่นด้วยตัวที่เป็นอลูมิเนียม อันนี้เหมือนตัวอลูมิเนียมที่เป็นโลหะเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นพลาสติกนะเออทำได้ดีดูแบบพรีเมียมทีเดียว มีตัวไฟตัดหมอกที่เป็น แอล อี ดี มาให้นะครับ เป็นสองเส้น แล้วก็ส่วนตัวชายขอบด้านล่างเนี่ยมีเรดาร์มาให้นะครับ ซึ่งทำงานเนี่ยเป็นระบบ เอ ดี เอ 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 เอส ร่วมกับกล้องที่อยู่ด้านบน มีตัว Active Air Fret มาให้นะครับ เปิดปิดลมช่วยในเรื่องของการระบายอากาศกับเรื่องของ Aerodynamic Ultrasonic ด้านหน้าเนี่ยมีมาให้ทั้งหมด หก จุด มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้เรามาดูกันที่ด้านข้างนะครับ เกียร์เนี่ยเขาออกแบบมานะตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าเนี่ยมันจะออกเป็นทรงกล่องๆซึ่งตัวผมเองเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะว่าเออชอบนะรถ เอ็ม พี วี สไตล์อย่างเงี้ยมันไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป แล้วก็ใช้งานเนี่ยตอบสนองได้ดี ผมแอบชอบไปมากกว่าตัวที่เป็นตัวคล้ายๆกับรถแวนนะหรือรถตู้กับคู่แข่งของเขาในสัญชาติเดียวกันก็อย่างพวก Hyundai เอช วัน อะไรพวกนี้หรือว่า Starex พวกนี้นะฮะก็ดูแล้วเนี่ยมันกระฉับกระเฉงอ่ะมันดูไม่เทอะทะแล้วก็ใช้งานได้ด้านข้างเนี่ยนะครับซุ้มล้อเนี่ยมีเส้นขอบคิ้วเนี่ยไล่ลงมาเนี่ยนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถสันนูนทีเดียว แล้วก็ตัวล้อด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบ Aero Wheel นะก็ช่วยในเรื่อง Aerodynamic ออกแบบมาเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมนะครับก็สวยทีเดียวมีโลโก้เกียร์มาให้ตัวเนี้ยขนาด สิบเก้า นิ้ว พร้อมดิสเบรกขนาดใหญ่นะครับ ยางเนี่ย สองสามห้า ห้าสิบห้า อาร์ สิบเก้า ถือว่าหนา ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยก็เป็น MacPherson Strut นะครับ พร้อม coil spring เสา A ออกแบบมาดูเรียวเล็กตัวเนี้ยเขาเป็นสีดำ High Gloss Black นะครับ แล้วก็กระจกด้านข้างเนี่ยฝังไฟ แอล อี ดี มาให้นะ ไฟเลี้ยว แล้วก็มีตัวกล้องมองรอบคันมาให้ เปิดปิดแบบพับไฟฟ้านะครับสำหรับกระจกมองข้าง แล้วก็ในส่วนของตัวประตูด้านหน้าเนี่ยเสา A เขายังออกแบบมีช่องในส่วนของมองเนี่ยมุมอับสายตาของเสา A เนี่ยมาให้ เพราะรถที่เป็นรถแวนแบบนี้หรือว่า เอ็ม พี วี เนี่ยก็ออกแบบมาก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ เพื่อจุดบอดหรือว่าจุดอับสายตา หลังคาของเขานะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับสำหรับตัวนี้เขาบอกว่าเป็น Duo Sunroof นะครับ ก็คือมีตัว สลูฟ ด้านหน้าแล้วก็ ในส่วนของตอนผู้โดยสารที่นั่งตอนที่สองนะมี ราวหลังคามาให้ตัวนี้ใช้งานได้จริงนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะรับน้ำหนักเนี่ยได้ถึงหนึ่งร้อยกิโล ตัวมือเปิดประตูนะครับไม่ว่าจะเป็นประตูจับของผู้ขับขี่หรือว่าประตูสไลด์ตัวนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าสองด้านนะสั่งเปิดปิดผ่านตัวรีโมทคอนโทรลได้หรือว่าทุกคนเนี่ยจะตั้ง ตัวเปิดปิดที่เป็นตัว smart key เนี่ยให้เราเดินเข้ามาใกล้ตัวรถแล้วประตูตัวนี้เปิดเองอัตโนมัติให้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้ก็ตั้งค่าผ่านหน้าจอ กระจก ขนาดใหญ่นะครับเสา B เสา C นะครับรวมไปถึงชายด้านท้ายเนี่ยเป็นสีดำ High Gloss Black ถ้าติดฟิล์มสีดำเนี่ยมันก็จะลื่นไหลมาถึงด้านท้ายส่วนตัวที่เป็นตอนนั่งที่สามเนี่ยเขาก็จะมีลูกเล่นนะครับเป็นสีแบบโครเมียมเงาเงาแล้วก็มีแบบ diamond cut นะก็ทำให้รถเนี่ยดูมีมิติมากยิ่งขึ้น ด้านหลัง ขนาดของล้อแม็กก็ สิบเก้า นิ้วเช่นเดียวกันมีดิสเบรกขนาดใหญ่มาให้ด้วย ตัว ระบบช่วงล่างด้านท้ายเนี่ยเป็นตัวคอยสปริง เรามาดูกันที่ด้านท้าย โอ้โห ด้านท้ายเนี่ย ก็จะเป็นสไตล์ออกแบบมาคล้ายๆกับด้านหน้านะครับไฟเบรกเป็น แอล อี ดี เต็มระบบนะแล้วก็จะเป็นไฟ ไฟหรี่เนี่ยที่เขาบอกว่าเป็น Star Map Lighting เนี่ยก็ยังล้อดีไซน์มาถึงด้านหลังมันทำให้รถเนี่ยดูกลมกลืนลงตัวไปทั้งคัน มี กล้องมองหลังมาให้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยก็ยังมีโค้ดนะครับก็คือ Carnival เป็นรุ่นของเขานะแล้วก็รหัส เอช อี วี ซึ่งบอกว่าตัวเนี้ย เป็นเครื่องยนต์ไฮบริด ขอบชายกันชนด้านล่างมีระบบอัลตราโซนิกมาให้ หก จุดเช่นเดียวกัน โครเมียมล้อมาจากลิ้นด้านหน้านะครับมาอยู่ที่ด้านหลัง ไฟถอยหลังนะครับไฟตัดหมอกรวมถึงทับทิมสะท้อนแสงออกแบบในแนวเรียวยาวเนี่ยเข้ากับตัว Star Map Lighting ด้านบนเนี่ยทำให้รถเนี่ยดูลู่ลงนะครับส่วนท่อนะตัวนี้เขาทำได้ดีนะครับ เก็บเนียนเรียบเลยเออมันทำให้รถเนี่ย ดูแล้วเนี่ยมีความเขาเรียกว่า กลมกลืนนะลงตัวแล้วก็ดูมีความเป็น เอส ยู วี นะครับ นี่ กลับมาที่บนหลังคานะมีสปอยเลอร์ซึ่งเป็นสปอยเลอร์ที่ติดมากับตัวฝาเปิดด้านท้ายเนี่ย มีกล้องมาให้ด้วยนะครับทุกคน ตัวนี้ก็สำหรับตัวที่เป็น กระจก มองหลังดิจิตอลนะครับ ก็คือกระจกมองกลางเนี่ยสามารถที่จะปรับ เป็นแบบดิจิตอลได้นะครับ เป็นภาพ ก็ช่วยในเรื่องของผู้โดยสารนะเรามีลูกๆใช่ไหมอาจจะบังสายตาก็ใช้กล้องตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ส่วนเสาอากาศก็แนวครีบฉลามมาให้ เดี๋ยวเราไปดูกันด้านในครับว่ามีอะไรกันบ้าง เราก็ขึ้นมาในตัว The New Carnival นะครับ ตัวนี้ ต้องบอกก่อนเลยครับว่า โอ้โห เอ็ม พี วี คันนี้นะครับ มันดูมันใหญ่อะทุกคน เนี่ยถ้าเราเข้ามานั่งไม่เห็นด้านนอกนะครับ เหมือนเป็นรถ เอส ยู วี เลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าตัว ground clearance เนี่ยยกสูงเนี่ย ก็ใกล้เคียงกับตัวที่เป็น เอส ยู วี นะครับเนี่ยเห็นไหมการออกแบบดีไซน์ภาพรวมของเขานะครับ ก็ทัศนวิสัยเนี่ยมองเห็นเนี่ยชัดเจนมากครับ ถึงแม้ว่าเสา A เนี่ยเขาจะดูใหญ่นะ แต่เราดูจากด้านนอกเนี่ยเออเขาทำได้เรียวเล็กนะครับ แล้วก็ไม่ได้บดบังสายตานะ แล้วก็เป็นแบบกระจกโค้งนะครับด้านหน้า trim การออกแบบ ภายในเนี่ยคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะครับ หรือว่า Luxury เนี่ยเขาก็จะเป็นสีแบบ two-tone นะครับ ก็สีดำตัดสลับกับเบาะที่เป็นสีเบจ นะครับ หรือว่าสีออกครีมครีมส้มๆตัวนี้นะครับ อย่างที่เราเห็นกันเนี่ย เดี๋ยวเราไล่เรียงกันมาจากด้านบนลงมาที่ด้านล่างนะครับ เรามาดูกันที่ด้านบนนี่หลังคา Duo Panoramic Sunroof นะครับ หรือว่าหลังคา Sunroof เนี่ยเป็นแบบสองตอนนะครับ ด้านหน้าสำหรับผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยใหญ่นะ แล้วก็ตัวหลังคาเนี่ยเป็นสีเบจนะครับ มี ที่บังแดดมาให้นะครับ มีที่คีบบัตรมาให้ มีตัวกระจกแต่งหน้ามาให้มีไฟมาให้ตัวนี้ดีนะครับ เปิดปิดได้ เออ ไม่ได้เปิดอัตโนมัตินะ เนี่ย ใช้ได้ใช้ได้ ตัว controller ตัวด้านบนเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของไฟภายในนะ เป็น แอล อี ดี นะครับ แบบ soft touch นะ ไฟก็จะเป็นแบบ dim light นะครับ หรือว่าหรี่แล้วก็เปิด ไม่ใช่ว่าเปิดออกมาแบบพรวดพราดนะ มีตัว control หลังคา Panoramic Glass Roof หรือว่า Sunroof มาให้นะ นี่เปิดได้นะครับ ปรับได้หลายอย่างนะครับ เปิดเต็มบานนะครับ หรือว่า กระดกเปิดด้านท้ายเนี่ยเพื่อระบายอากาศได้ โอ้โห อันนี้ดีมาก แล้วก็มีตัวม่านบังแดดมาให้ด้วย แล้วก็มีตัว controller ด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ แต่ก็ไม่ใหญ่มากนะ เออ อันนี้ดี ผมชอบ มีแต่ว่าไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องเต็มบานนะครับ แบ่งเปิดได้ แบ่งปิดได้ ไม่ร้อนด้วยนะครับ ตัวเปอร์เซ็นต์ของหลังคาส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็น โลหะ เออ อันเนี้ยเป็นไอเดียที่ดีนะสำหรับชอบหลังคาแบบนี้แต่ไม่ชอบเต็มบาน ส่วนตัว กระจกมองหลังนะครับเป็นแบบปรับแสงอัตโนมัตินะแล้วก็เป็นแบบดิจิตอลนะครับสามารถที่จะปรับแสงได้นะครับปรับมุมมุมองศาเนี่ยขึ้นลงได้ซ้ายขวาได้อย่างที่ผม ชี้ให้เห็นนะครับเป็นกล้องที่อยู่ตรงสปอยเลอร์ด้านหลังเอออันนี้ดีแล้วก็ปรับเป็นแบบธรรมดา อันนี้เหมือนรถยุโรปเลยนะเออ item ตัวนี้ดีมาก ลงมาถึงตัว dashboard ด้านหน้านะครับ ภาพรวมของ dashboard เนี่ย ช่องแอร์นะครับเป็นราวแนวยาวนะมีสี่ช่องนะครับปรับสามร้อยหกสิบองศา นะครับไล่ลงมาเป็นสีดำแบบ High Gloss Black ตัดกับตัว หนังที่เป็นหนังแบบบุนุ่มพิเศษนะดีครับมันก็ไม่สะท้อนแสงดีนะสำหรับตัว dashboard ตัวนี้ ตัวแอร์นะครับ controller แอร์เนี่ยสามารถที่จะปรับอุณหภูมิเนี่ยแยกฝั่งได้แบบซ้ายขวานะครับเป็นแบบอิสระนะด้านซ้ายก็ปรับอุณหภูมิได้นะครับเพิ่มอุณหภูมิลดอุณหภูมิแสดงผลหน้าจอเป็นแบบดิจิตอล ตัวนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะปรับ นะครับเป็นตัวปุ่มแบบ Direct Touch นะที่ใช้ control สำหรับหน้าจอระบบ Infotainment ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดให้ดูคร่าวๆนะครับอันนี้ให้ดูก่อน เครื่องหมายพัดลมก็จะเป็นแอร์ทั้งหมดนะครับแอร์ก็จะมีแรงลมแอร์นะครับทิศทางแอร์นะแล้วก็ตัวที่เปิดแอร์แบบ auto นะครับ ถัดลงมานะครับเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะเป็นแบบเชื่อมต่อนะครับตัวนี้ก็สามารถที่จะเสียบชาร์จไฟได้หรือว่าเชื่อมต่อผ่านระบบ Apple CarPlay Android Auto แบบมีสายหรือว่าไร้สายด้วยก็ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้เป็น Power Outlet สิบสอง โวลต์นะ มีตัว Wireless Charge มาให้นะครับสามารถที่จะวาง Wireless Charge ได้ใหญ่ทีเดียวครับมีถาดวางของนี่หรือวางกุญแจนี่ดูรูปทรงกุญแจเขา เออดูดีนะไม่หายนะใหญ่ๆดีเอออันนี้ชอบ แล้วก็เป็นแบบด้านๆดูแข็งแรงครับเนี่ยวางกุญแจได้นะครับมีที่วางแก้วน้ำมาให้ขนาดใหญ่อันนี้สามารถที่จะวางแก้วเก็บความเย็นได้เอออันนี้ดีเหมือนกัน ส่วน control ด้านขวามือนะครับก็เป็นในเรื่องของเกียร์เป็นแบบหมุนนะ ตัวนี้ ดีเหมือนรถไฟฟ้าเลยเออเออเออดีเหมือนกันตัว P ก็เป็น parking นะครับ อาร์ เอ็น ดี นะครับใช้หมุนซ้ายหมุนขวาเอาเนี่ย ก็จะมีไฟแสดงผลนะครับ อันนี้ D นะครับอันนี้ ขับเคลื่อนเกียร์ว่าง P parking มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับ Auto Brake Hold นะครับ Drive Mode นะมีตัว Eco Mode นะครับ Smart Mode แล้วก็ Sport Mode สามารถปรับได้สามโหมดด้วยกัน ลงมานะครับเป็น control เรื่องของเป่าเบาะ เป่าลมนะครับ เอออันนี้ดี เป่าลมร้อน ปัดไปข้างบนนะครับ แล้วก็มี สามารถที่จะปรับ แรงลมได้ สาม ระดับนะ ปรับลมเย็นอันนี้เหมาะกับบ้านเรา ผมชอบนะ มีมาให้เนี่ย มันช่วยในเรื่องของจอดรถร้อนๆเนี่ย เบาะเนี่ยมันร้อนมันคุมความร้อน มีตัวเป่าลมเย็น โอ้โห เย็นสบายหลัง เย็นสบายก้นมาก Parking Sensor นะครับ มีมาให้ ตัวนี้มีระบบช่วยถอยจอดให้ด้วยนะ สำหรับตัวนี้ Parking Assist นะครับ นี่ เห็นไหมพอเรากดเข้าไปโหมดนะครับ สามารถที่จะ detect ช่องจอดได้นะครับ นี่ กล้องนะครับ ก็สามารถที่จะดูได้หลายองศาหลายมุมมองละเอียดมากเลย เออ อันนี้ดีเพราะรถเนี่ย ค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับ อันนี้ด้านหลัง มีเส้นกริดมาให้ด้วยนะครับ กะระยะ นี่หรือว่า Bird Eye View นะ ภาพรวมเราจอดแบบเฉียงอยู่นะครับ นี่ อันนี้ก็เป็น Bird Eye View แบบหมุนได้ เออ เนียนติดมืออยู่พอสมควรนะครับ ใช้ได้ แต่ภาพเนี่ย ชัดเนี่ย ระดับชัดเนี่ย ชัดอยู่ แต่ไม่ได้ชัดคมกริบนะ แต่เห็นอยู่สำหรับตัวนี้ เรากลับมาที่โหมดตัวนี้ ถัดมาก็สามารถที่จะเป่าลมร้อนลมเย็นเนี่ยได้ทั้งผู้ขับขี่แล้วก็ผู้โดยสาร เรามาดูกันที่ ที่วางของตรงกลางนะ ก็ใหญ่ครับ ขนาดใหญ่เนี่ยใส่ขวดน้ำได้โอ้โหหลายขวดเลย สามารถที่จะเก็บของที่เป็นของสำคัญได้นะครับ เรามาดูกันที่หน้าจอนะครับ หน้าจอเนี่ย เขาเป็นแบบ wide screen นะครับ ก็คือเป็นจอแบบติดกันแบบมุมโค้งนะ สิบสองจุดสาม นิ้ว ทั้งสองจอเลย เป็นจอระบบ Infotainment นะครับ แล้วก็จอมาตรวัดจอกลาง เรามาดูกันที่ จอมาตรวัดก่อน จอมาตรวัดเนี่ยจอแสดงผลนะครับ ทุกคนก็จะแสดงผลแบบ เห็นเป็นตัวรถนะ แล้วก็ระบบ ความปลอดภัยต่างๆ หรือว่าระบบ เอ ดี เอ เอส เนี่ยเขาก็จะทำงานล้อไปกับการเตือนที่หน้าจอนะครับ มีในเรื่องของความเร็วกิโลเมตรนะครับ เรื่องของ อาร์ พี เอ็ม นะ ตัวนี้ก็มีให้ ตัวนี้เป็นไฮบริดนะครับ ก็บอกปริมาณแบตเตอรี่ ของไฮบริดด้วยนะครับ ปริมาณการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง โหมดการขับขี่ก็มีมาให้ นะครับสำหรับตัวนี้ ตัวนี้มี Heads Up Display ด้วย สิบเอ็ด นิ้วกว่าๆนะครับ สามารถที่จะมอง มาตรวัดเนี่ยผ่าน Display ตัวนี้ได้ พวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ก็แน่นอนครับด้านขวาก็เป็นเรื่องระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ Adaptive Cruise Control นะครับ ตั้งความเร็วลดความเร็วนะครับ ดูเรื่องระบบความปลอดภัยที่หน้าจอต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะดู range นะครับ อัตราสิ้นเปลืองพลังงานต่างๆเนี่ยสามารถที่จะกดเรียกดูได้ ด้านซ้ายก็เป็นเรื่องระบบ Infotainment นะครับ ปรับเสียงเพิ่มเสียงโหมดสั่งการด้วยเสียงนะครับ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ ส่วนตัวก้านปัดเนี่ย ก็ เปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับ สามารถตั้งเปิดปิดได้นะ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟต่ำไฟสูงเนี่ยอยู่ที่ด้านขวามือ ด้านซ้ายมือก้านปัดน้ำฝนเนี่ยสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับ เราก็ปรับความแรงของปัดน้ำฝนได้ทั้งหน้า แล้วก็ได้ทั้งด้านหลัง ตัวนี้มี Paddle Shift มาให้นะ เขาบอกว่าสามารถที่จะใช้งานร่วมกับตัวที่เป็น Eco Mode กับ Smart Mode ได้ก็คือมีการ Regenerate ไฟกลับไปหรือว่าช่วยหน่วงแรงได้นะครับ หรือว่าเราปรับเป็นโหมดสปอร์ตเนี่ยก็เป็นเรื่องของ Paddle Shift สามารถเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ได้สำหรับตัวนี้เป็นเกียร์ หก จังหวะ นะครับ หน้าจอระบบ Infotainment นะมีอะไรบ้าง ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ มีแมปมาให้นะครับ แผนที่ นะครับ ตัวนี้สามารถที่จะ เปิดปิดได้นะ แล้วก็สามารถที่จะดูนะครับ range ของตัวแบตเตอรี่ได้ในระบบไฮบริดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ วิทยุระบบสื่อสารนะครับ นี่เรื่องของการเชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ต่างๆ ก็มีมาให้ เชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือนะครับ สั่งการด้วยเสียงนะครับ โหมด เงียบนะครับ หรือโหมดวิทยุเนี่ยก็สามารถที่จะพักหน้าจอได้นะ คู่มือการใช้งานก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปดูได้นะครับ ตั้งค่า ตั้งค่ารถยนต์นะครับ สามารถอะไรบ้างระบบขับขี่นะครับ ก็เรื่องของความปลอดภัยนะ เบรกฉุกเฉินนะครับ เตือนตัวนี้มีตัวเตือนเมื่อถอยด้านหลังมีรถตัดด้านหลังเนี่ยรถเบรกให้นะครับ ตัวนี้ก็มีมาให้ตัว ช่วยจอดก็มีมาให้ สามารถที่จะปรับ ตั้งค่านะครับ Heads Up Display ผ่านหน้าจอตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน นี่ ในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยเนี่ยสามารถที่จะ เข้าไปปรับ เนี่ย Smart Cruise Control นะครับ ก็สามารถที่จะปรับได้การเตือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสั่นเป็นเสียงเนี่ยระบบความปลอดภัยในการขับขี่เนี่ยเตือนที่หน้าจอเตือนที่ Heads Up Display มีเสียงเนี่ยสามารถตั้งเปิดปิดได้ เออเหมือนรถยุโรปนะ ก็ลองเข้ามาดูนะครับ อันนี้ผมก็พาดูคร่าวๆสำหรับ วันนี้ก็เป็นพรีวิวแบบ ทำความรู้จักกับรถนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ด้านท้ายครับว่าจุดเด่นเขาอยู่ที่ด้านท้ายคันนี้มีอะไรกันบ้างครับ นี่คันนี้เป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับ ทั้งสองด้านดีมากๆ แล้วก็รถเนี่ยดูสูงนะ แต่ไม่ได้สูงมากจนเกินไปเออแต่ผู้ใหญ่เนี่ยต้องก้าวหน่อยนะครับ มีตัวโหนบรามาให้นะครับ ที่เปิดปิดประตูสามารถเปิดปิดที่เสาบีได้เองนะ ไม่ต้องให้คนขับเนี่ยเขา เปิดให้ก็ได้นะครับ แล้วก็ นี่จุดเด่นของเขานะครับสำหรับคันนี้ ปุ่ม One Touch กดปุ๊บ ปรับนอนให้เลยนะครับ แล้วก็ กลับมานะครับ ก็กดปุ่มโฮอีกปุ่มหนึ่งมีสองปุ่มนะสำหรับด้านนี้นะครับ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ย จุดเด่นของตัว Carnival เนี่ยเขาสามารถที่จะปรับได้อิสระนะครับ สามารถที่จะถอดเบาะแถวสองเนี่ยออกได้นะ แล้วก็ปรับเบาะแถวสามเนี่ยพับลงนะครับ แล้วก็ใส่ของเนี่ยได้เต็มช่องเลยบรรทุกสัมภาระได้นะครับ แคมปิ้งได้ ส่วนเบาะแถวสองเนี่ยจุดเด่นของเขาเนี่ยคือความนั่งสบายนะความใหญ่ของเขาเป็นเบาะอิสระสองตำแหน่งนะครับ มีที่วางแขนมาให้นะ มีในส่วนของปรับระบบปรับอากาศเนี่ยแยกส่วนโซนจากข้างหน้าเนี่ยสามารถที่จะปรับ เองได้ด้วยนะครับ ช่องปรับอากาศเนี่ยมีมาให้ครบเลยนะ มีไฟ เก๋งมาให้นะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะ มีเปิด สลูปตัวนี้ก็เปิดสลูปเองได้นะ สำหรับตัวนี้ มี ม่านบังแดดมาให้ทั้ง ตอนสองและตอนสามเอออันนี้ดีมากๆเลย เบาะเนี่ยนะครับถ้าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยทุกคนก็ใช้แบบแมนนวลนะรูดขึ้นรูดลงนะครับเนี่ย เอออันนี้ก็ดีนะมันเร็วดีมันดูแข็งแรงนะครับเดี๋ยวผมเลื่อนมาด้านหน้าไว้เดี๋ยวจะพาไปชมที่ด้านหลัง ทุกคน เรามาที่นั่งตอนสามนะครับเออ ตัวผมใหญ่ๆเนี่ย นั่งได้นะเบาะองศาเนี่ยโอเคเลยนะครับแล้วก็ดูกว้างดูโปร่งนะครับมีช่องแอร์มาให้มีตัวม่านบังแดดมาให้ตัวที่สามแล้วก็มีช่องวางแก้วน้ำมาให้ นะครับรายละเอียดเนี่ยใช้ได้เลยนะมีช่องใส่ของกระจุกกระจิกมี power outlet มาให้สองตำแหน่งด้วย นะครับสำหรับที่นั่งตอนสามเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าปรับพับ ขนสัมภาระเนี่ยแบบว่าที่นั่งตอนสามพับลงยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ ด้านท้ายนะครับสามารถวางสัมภาระเนี่ยได้เยอะทีเดียวนะเนี่ยลึกเลยทุกคนมาดู เนี่ยนะครับเขาบอกว่าสามารถที่จะวางถุงกอล์ฟเนี่ยได้สี่ถุงแบบแนวตั้งนะ แล้วก็มี power outlet มาให้นะครับมีตัวขอเกี่ยวของกระจุกกระจิกมาให้นะครับส่วนด้านซ้ายมือเนี่ยมียังมีที่วางของมาให้ด้วย ครับ เราจะพับเบาะแถวสามนะให้ทุกคนดูกันนะครับ ทำง่ายๆครับดึง แล้วก็พับนะครับลงไปเออมันไม่ต้องใช้แรงเยอะนะ งัดมานะครับแล้วก็พับลงไป วางแบบราบ โอ้โหใส่ของได้เยอะถ้าเดินทางแค่สี่คนเนี่ย ไปเนี่ยผมว่าใหญ่กว่า เอส ยู วี นะ ทรงกล่องแบบนี้ เอ็ม พี วี พอเราจะเอาขึ้นนะครับเราก็ดึงขึ้น แล้วก็ ใช้ดึงตัวนี้เอาก็ต้องใช้แรงเล็กน้อยนะครับแต่ก็ไม่ต้องใช้แรงมากนะ ไม่ได้ยากอะไรนะครับสำหรับตัวนี้ ตั้งก่อน อ่ะโอเค ท้ายเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้านะครับ หรือว่าจะใช้แบบ Hand Free Access ก็ได้นะครับถ้าเรามีกุญแจ ทั้งหมดรอบคันก็ มีเท่านี้ละครับ